คนระวังกระเป๋าแต่สุดท้ายโดนล้วงมือถือซะเอง เพิ่งกลับจากทริปเที่ยวประเทศอังกฤษและสกอตแลนด์มาหมาดๆนะฮะสำหรับคู่รักพระนางช่องสามอาเล็กธีรเดชและโบเมลดานะครับงานนี้ภาพสวีทหวานมาแบบจัดเต็มได้ชาร์จพลังกันเต็มที่ แต่การไปเที่ยวครั้งนี้นะครับก็ดูเหมือนว่านอกจากจะได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วนะครับก็ยังได้ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาด้วยนะครับเพราะว่าพี่อเล็กเจอโจรล้วงกระเป๋าขโมยโทรศัพท์มือถือไปนะฮะซึ่งทางโบนะฮะก็ได้เล่าเรื่องราวผ่าน ไอ จี Story ของตัวเองนะครับโดยการโพสต์คลิปของพี่อเล็กนะครับที่กำลังดื่มน้ำอยู่พร้อมแคปชั่นว่าเป็นคนที่ระวังที่สุดในทริปบอกทุกคนเสมอระวังกระเป๋าด้วยแต่โดนล้วงมือถือเองเลยจ้ะแม่ฮ่าฮ่าฮ่าสงสาร ส่วนพี่อเล็กก็ได้รีโพสต์คลิปนี้ลงใน ไอ จี ของตัวเองนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นฮาๆปนเศร้าว่ายังตลกได้อีกฮ่าฮ่าฮ่าต่อมานะครับพี่อเล็กก็ได้ลงคลิปวิดีโอที่